หาตัวเราคนไหนไม่เคยมีใครทำอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ จะมีฉากที่ต้องใกล้ชิดกันส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมว่าผมทำว่าทำให้คนจิ้นเนี่ยตอนสุดท้าย
อ่า
คือทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
อ่า
รู้ว่าใครเป็นใครแล้วพระเอกจะแต่งงานแต่พระเอกเนี่ยบวชเรียนไว้ตั้งแต่เด็ก
เออ เออ
ไม่เคยมีแฟนไม่รู้จักเลย
เออแล้วทำไง
เขาก็มาปรึกษาเพราะเราอะแต่งก่อน
อ่า
ในเรื่องคือเราแต่งงานก่อนพระเอกเขาบอกว่าให้เราอะปรึกษาแล้วก็
อ่า
ว่าเข้าหอเนี่ยทำยังไง
ให้เราสอนเขา
ตอนก็ถ้าน้องเจมส์เนี่ยเรื่องหนึ่งดาวฟ้าเดียวอุตนานละหนึ่งดาวฟ้าเดียว
หนึ่งด้าวฟ้าเดียว
อืม
เป็นพีเรียด
อืม
ใช่ครับ
ทำไมเขาถึงคน
จับจิ้นอ่ะ
จับมาจิ้นกันน่ะ
เพราะว่าในบทตอนนั้นเนี่ยผมเล่นเป็นกรมวังนี่คือดูแลฝ่ายใน
อืม
นะครับก็จะตรวจตาทุกคนที่ทำงานในวังหมด
ครับ อืม
น้องเจมส์เนี่ยเป็นเล่นเป็นขันทีปลอมตัวในเรื่อง
อืม
ปลอมตัวเป็นขันที
ครับ
นะฮะขึ้นไปแล้วผมก็จะจับผิดเขาตลอดเวลาว่าแต่จริงๆเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับ
อืม
ผู้ที่เข้ามาสืบหาข้อมูลเพราะในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะดูว่า
อืม
ภายในเนี่ย
อื
เป็นยังไ
ม
มีใคร
ง
ดีไม่ดีนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
อืม ครับ
นะฮะ เขาก็เหมือนเข้ามาสืบเพื่อเอาไปวางแผน
ครับ
กอบกู้เอกราชอะไรสมัยนั้น
คุณก็จับผิดคุณก็จับผิดต้องปะทะกันอยู่ตลอดต้องปะทะกันอยู่ตลอด
ใช่ผมก็ คนนี้ไม่ใช่ขันทีธรรมดาปกติ
ขันสองที เพราะเขาขันไม่ใช่ขันทีธรรมดาเขาขันสอง
ไม่ใช่ไก่
หมายความว่าโดยตำแหน่งเขาเนี่ยเขายังไม่ได้เจือน
เกินตำแหน่ง
อื
เขาไม่ใช่ขันท
ใช่ แล้ว
ี
ม
เขาก็ปลอมตัวเข้ามาแล้วก็ไม่ใช่ผิดปกติผมก็จะตรวจตาตลอดเขาก็เลยแกล้งทำเป็นแบบว่า
อืม อ่า
เข้ามาแบบใกล้ชิด
แอลเรา
แอล
จีบเราให้เรารู้สึกว่าไม่อยากเข้าใกล้
เออ
อย่างเงี้ยฮะมันก็มีตรงเนี้ยหลายฉากอยู่ใช่แล้วก็น่ารักแล้วน้องเขาก็หน้าหวานไง
เออ ลูกน่ารัก
ใช
อ่า
่
แต่ character ก็หน้าหวานอยู่แล้วไง
เพราะว่าตอน เขาแบบเหมือน หนังจีนอ่ะใช่ไหมที่เขาแบบรวบผมแล้วแบบว่าหน้าเขาจะ
ครับ มีผูก
อ่า
มีผูกผ้า
อ่า
หน้าเขาหวาน
มีอะไร
หน้าหวาน
ใช่แล้วก็เลยแบบมีจังหวะที่มาจีบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยตกใจทำไมเข้าหาตัวเราคนไหนไม่เคยมีใครทำอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็ จะมีฉากที่ต้องใกล้ชิดกันส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมว่าผมทำว่าทำให้คนจิ้นเนี่ยตอนสุดท้าย
อ่า
คือทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
อ่า
รู้ว่าใครเป็นใครแล้วพระเอกจะแต่งงานแต่พระเอกเนี่ยบวชเรียนไว้ตั้งแต่เด็ก
เออ เออ
ไม่เคยมีแฟนไม่รู้จักเลย
เออแล้วทำไง
เขาก็มาปรึกษาเพราะเราอะแต่งก่อน
อ่า
ในเรื่องคือเราแต่งงานก่อนพระเอกเขาบอกว่าให้เราอะปรึกษาแล้วก็
อ่า
ว่าเข้าหอเนี่ยทำยังไง
ให้เราสอนเขา
ตอนก็มันจะเป็นฉากน่ารักน่ารักตอนจบแล้วผมอะในเรื่องก็คือ ท่านต้องทำอย่างนี้แล้วก็เข้าไปปุ๊บแล้วก็ผมทำเหมือนแบบ
อืม
เขาเป็นแฟน
ตอนจีบจริงๆเลยอะ
ถือว่าอันนี้สมมุติเป็นเจมส์จิ
ในเรื่องอะในเรื่องก็อย่างนี้เลยแล้วก็บอกว่าต้อง
<laughs> ทำไมพี่เป็นเจมส์จิไม่ได้หรอ
เป็นอีเจมช่างผมก็พอได้ช่างผมเราอ่ะ
อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนว่าเราทำเลยว่าเราจีบเขายังไง
อ่า
อะไรเงี้ยแล้วก็มีเขาแบบจุ๊ปากอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะมีฉากประมาณนี้ที่มันใกล้ๆ
นี่ นี่ผมยังรู้สึกเนี่ยแววตาเขาเนี่ยนะเวลาจ้องเข้ามาเนี่ยใจสั่นเหมือนเนี่ยนะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
เหรอ
ไหนลองจ้องตาสมมติอันนี้เป็นเจมส์จิแล้วก็จ้องตา
จริงอ่ะ
คิดว่าฉัน
กันนานๆ
ตั้งแต่นั้น
เป็นเมียคุณ
จ้องตาต้องจ้องตากันนานๆนานๆ รู้สึก
รู้ทางนี้รู้ เดี๋ยวไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
เชิญห้องแต่งตัวสองเลย เฮ้ยเป็นไงเจอแววตาเขาเป็นไง
แต่หอมเป็นคนที่ eye contact ใครไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คือจริงไม่รู้เป็นไรเป็นคนที่ชอบหลบตาเวลาถ้าโดนผู้ชายลุกอะ ปกติเป็นคนลุกแต่ถ้าใครลุกกลับอะคือปากเก่งอะ
ปากเก่ง
เล่นละครได้ทุกบทยกเว้นบทเข้าผาเข้านาง
love scene
หอมเล่นไม่ได้
คุณเคยเล่นกับคุณบอย
เหมือนเล่นกับหมูกับหมา